ว่าคิดเห็นอย่างไรว่า ยุบสภาลาออก เลือกตั้งกันใหม่หรือยังไงหรือเอาแคนดิเดตที่เหลืออยู่อ่ะลองลองเสนอดูครับ
ผมก็ไม่ได้เป็นผู้วิเคราะห์ทางการเมืองนะครับแต่ว่า
แหมอยู่ในอยู่ในสนามการเมืองมาตลอดอยู่แล้ว
แต่เอาว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะฮะ ผมเนี่ยก็แสดงออกทันที หลังจากที่มีข่าวคลิปหลุดปรากฏเนี่ยนะฮะว่าตามครรลองระบอบประชาธิปไตยที่ผมคุ้นเคยเนี่ยนะฮะ ในสถานการณ์นั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีควรที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกนะครับมันมันเป็น วิธีที่จะปกป้องระบบได้ด้วยนะครับแล้วก็รักษาเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของของประเทศไทยนะครับ มีหลายคนบอกว่า ในสถานการณ์เดียวกันควรจะต้องยุบสภาแต่ผมมองว่าเรายังไม่ควรข้ามช็อตไปถึงจุดนั้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของตัวบุคคลพูดง่ายๆนะครับแล้วก็นายกสามารถที่จะลาออกแล้วก็สภาก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับ เมื่อท่านตัดสินใจที่จะไม่ลาออกเราก็เลยอยู่ในสถานภาพนี้นะครับ จดหมายการเจรจาที่มีความสำคัญกับประธานาธิบดีอเมริกาก็ยังต้อง เอ่อเขียนถึงรักษาการนายกรัฐมนตรีคือมันมันมันดูมันมันไม่เข้มแข็งนะครับ
แล้วเขาจะคุยกับเราไหมเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าตัวจริงคือใคร
ในขณะที่ระหว่างการเจรจานี้เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าใจว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยตัวประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็จะไปเยือนอเมริกาเจรจากับทรัมป์ เป็นการส่วนตัวนะฮะทรัมป์เองก็ได้ได้พูดชัดเจนว่าข้อตกลงที่มีกับเวียดนามเนี่ยคือหลังจากที่คุยกับทางนายกเวียดนามแล้ว โดยตรงเป็นการส่วนตัวคือ ในในสถานการณ์ที่เรามีความต้องการผู้นำเนี่ยเรากลับไม่มี ผู้ที่สามารถที่จะทำหน้าที่นั้นได้ มันก็ทำให้ประเทศเสียเปรียบนะครับ คราวนี้ถามว่ามาถึงวันนี้ทำยังไงเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายมัน หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเรามี ระบบครรลอง ที่เป็นประชาธิปไตยเราก็ต้องเดินไปตามระบบนั้นนะครับถึงแม้ว่า มันจะมีคำถามว่า เลือกใหม่แล้วแล้วไงมองไม่เห็นว่าจะได้ใครมาที่จะทำได้ผมคิดเราไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากที่จะ พึ่งพา ระบบนั้นนะครับและส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่า สมมุติอีกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีมีการยุบสภาการเลือกตั้งใหม่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดครั้งนั้นก็เป็นโอกาสของคนไทยนะครับที่จะที่จะเลือกสิ่งที่เราคิดว่า
คำวินิจฉัย
ดีที่สุดสำหรับประเทศกลับมาอีกครั้งนะ เราเราเราต้องเชื่อในระบบนี้ครับมันมันไม่มีระบบอื่นที่จะมาทำหน้าที่นี้แทนได้
คือคือณวันนี้คุณกรณ์ก็ยังยืนยันความเห็นว่าควรลาออก
เออ
ณขณะนี้
ผมว่าตอนนี้ก็ยังไม่สาย
ไม่ต้องไม่ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลเพราะมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นสุญญากาศแบบนี้ไม่ได้
ผมคิดว่าไม่ควรปล่อยให้อยู่ในอยู่ในสถานการณ์นี้
ส่วนถ้า ไม่ตัดสินใจแล้วรอจนถึงวันวินิจฉัย
ครับ
ถ้ารอดก็ว่าไปก็อยู่ต่อไป
ใช่ครับ
ถ้าถ้าไม่รอด
ก็เลือกใหม่
ก็เดินไปตามระบบ
ก็เลือกใหม่
ไม่มีไอเดียไหมว่าควรจะเป็นใครที่เป็นแคนดิเดตที่เหลืออยู่
เอ่อผมคิดว่า ตัวตัวคืออย่างนี้นะครับตัวกติกาเนี่ย บ้านเรามันมันต่างกับประเทศอื่นอยู่ตรงที่ว่ามันต้องระบุเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะแคนดิเดตนายกตั้งแต่แรกนะครับมันก็เลยมีมี
ข้อจำกัดหน่อย
หลายข้อจำกัดนะครับแล้วก็ตอนนี้มีข้อจำกัดเป็นกรณีพิเศษที่พรรคที่มีสสมากที่สุดเนี่ยไม่มีแคนดิเดตนายกนะฮะเขายังมีมากที่สุดอยู่ป่ะก้าวไกลผมจำไม่ได้
ยังมากสุดอยู่ครับ
คือไม่มีนายกมันก็เลย มันก็เลย มีมีความแปลกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเอาละเมื่อกติกามันเป็นเช่นนั้นเนี่ยตัวแคนดิเดตนายกเราก็ยังมีอยู่นะผมคิดว่าถ้าสมมติ นายกอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไม่ได้หรือไม่อยู่ต่อหรือเลือกหรือด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าขั้นตอนที่ควรนี่ก็คือการเลือกใหม่สมมติไปไม่ได้จริงๆผม เลือกมาแล้วตัดสินใจที่ยุบสภาเพื่อที่จะให้ให้ประชาชนเลือกเข้ามาใหม่จะได้มี ศักยภาพประสิทธิภาพมากขึ้นในการ ทำหน้าที่บริหารประเทศผมคิดว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ดี
ส่วนจะเป็นใครก็ให้ให้สภาว่ากันไปจำเป็นจะต้องเป็น พรรคที่มีแคนดิเดตและมีเสียงมากที่สุดในสภาด้วยไหม
ผมพูดมาตลอดตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ พอมีผลเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็แสดงความเห็น ทันทีนะครับว่า พรรคที่มีเสียงมากที่สุดเนี่ยควรที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะตั้งรัฐบาล นะฮะสุดท้ายมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นสาเหตุที่มันไม่เป็นเช่นนั้นก็มีมีมีหลากหลายนะครับแต่ว่า
อย่างที่ทราบกันนะ
สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งนี้ก็คือในยุคสมัยนั้นเนี่ยสวยังมีอำนาจที่จะเลือกนายกอยู่เที่ยวหน้าไม่มีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มโอกาสที่ พรรคใหญ่สุด จะได้ตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าก็มีสูงขึ้นนะครับความหมายก็คือ พรรคที่ประชาชนให้โอกาสหรือเลือกมากที่สุดเนี่ยก็จะมีแนวโน้มโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาล มากกว่า
พรรคลำดับถัดมา
มากกว่าในอดีตนะครับมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
เพราะไม่มีสวเข้ามาเป็นเป็นเงื่อนไขปัจจัยตรงนี้
เพราะไม่มีสว พูดง่ายๆคือผลเลือกตั้งมันจะสะท้อน การแสดงออกของประชาชนมากขึ้นนะครับผมคิดว่า เราก็รอดูลองดูนะครับว่ามันจะนำไปสู่รัฐบาลที่จะมาขับเคลื่อนสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆได้ไหม
ส่วนส่วนถ้าสภาชุดนี้ยังไม่ได้ยุบอันนี้อันนี้พูดถึงถึงสภาชุดหน้าถ้ายุบแล้วพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งก็ควรจะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
คือข้อเอ่อ
แต่ยุคนี้
ใช่ครับ
สภาชุดนี้พรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่งไม่มีแคนดิเดต
ใช่ครับ
แล้วแล้วลำดับถัดไปควรจะอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
ไม่คือสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบรัฐสภาก็คือถ้าคุณรวมรวบรวมเสียงข้างมากได้คุณก็ได้เป็นรัฐบาลนะครับ
แค่นั้น
แต่ประเด็นปัญหาตอนนี้ถึงแม้ไม่มีสวแล้วเนี่ยนะก็คือพรรคที่มีมีคะแนนเสียงมากที่สุดเนี่ยเขาไม่มีแคนดิเดตนายกนะฮะเขาก็เลยเข้ามาไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับประเด็นที่ผมคิดว่า น่าเสียดายในมุมมองของผมเนี่ยก็คือมันทำให้เราเสียเวลานะครับอันนี้ผมเริ่มผมก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางคนที่ที่เขาบอกว่าเฮ้ยยุบสภาไปเลยถ้าเลยจะน่าจะดีกว่านะครับอย่างน้อยให้ประชาชนได้เลือกเข้ามาใหม่เนี่ย ผมคิดว่า มันมีน้ำหนักนะครับเพราะว่า เรื่องยากๆเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลนี้ ไม่สามารถทำได้ละ นะผมผมขอพูดอย่างนั้นเลย
รัฐบาลนี้กับนายกคนนี้หรือไม่ว่าจะเป็นนายกคนถัดไปก็ตาม
นายกคนถัดไปเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าก็ยากนะครับด้วยเสียงที่ปริ่มน้ำมากๆอะไรทุกอย่างเนี่ยคือ
โอเค
อย่างเรื่องปฏิรูปหลายๆเรื่องเอาไม่ต้องพูดถึงเรื่องปฏิรูปอะไรมากมายแค่นโยบายที่เป็นเอ่อเขาเขาชูธงมาว่าเป็นนโยบายหลักของเขาคือ Entertainment Complex เนี่ยเขายังผลักดันไม่ได้เลยนะครับแล้วเรื่องอื่นๆที่มันต้องทำความเข้าใจกับ หลายฝ่ายมีผู้ได้ผู้เสียสังคมต้องรอคำอธิบายคำชี้แจงเนี่ยผมคิดว่า มันไม่มีมันไม่มี trust นะครับคือ คือความเชื่อมั่น ในในตัวรัฐบาลเนี่ยมันต้องมีเขาถึงจะสามารถทำในเรื่องยากๆที่มีความจำเป็นได้เชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าคิดมาดีแล้วนะครับเชื่อมั่นว่าว่าทำได้จริง นะและสำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยเรานี่ก็คือเชื่อมั่นว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับมันมีสามเชื่อมั่นนะฮะที่
ซึ่งตอนนี้
ผมคิดว่าเราต้องยอมรับอะว่าว่าไอ้ goodwill เนี่ยที่ที่เขาใช้กันเนี่ยมันมันหมดไปละนะครับกับกับชุดนี้